จ๊ะเอ๋สวัสดีวันเสาร์ค่ะ วันนี้วันที่หนึ่งมีนา มีนามีโชค มีตังมีรวยรวยจ้า ส่วนป้านั้นเป็นนางแจ๋วหัวฟูใส่ชุดนอนอยู่เลยจ้า วันนี้มาซักผ้ากันนะคะ แดดดีมากๆเลย ที่ไหนฝนตกอยู่บ้างแต่ที่นี่ร้อนมากๆนะคะ วันนี้มาซักผ้าเป็นนางแจ๋วนะ แดดเสียดายแดดนะ เราต้องขนอะไรมาซักนะคะ วันนี้ก็ขนผ้าขนหนูมาซักเลยนะคะ แต่ป้าก็ไม่ได้ซักทุกวันนะคะ ประมาณสามวันซักทีนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้าของลุงที่ไปทำงานนะ ส่วนป้านะส่วนมากก็จะเป็นชุดนอนหรือก็ใส่แวบๆอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> วันนี้ก็ขนผ้ามาซักนะคะ เห็นแดดแล้วอยากตากผ้านะจ๊ะ ผ้าเยอะเลยนะ แล้วก็ป้าก็เป็นอีกโรคหนึ่งไม่รู้ว่าทุกคนเป็นไหมนะ เวลาตากผ้าชอบเรียงสีผ้านะคะ เป็นสีโทนโทนอย่างเงี้ยค่ะ ใครเป็นแบบนี้ไหมป้าว่าเออมันมันติดมามันดูดีนะคะ สีสันก็ส่วนสีสันนะคะ เวลาแขวนนะคะ เป็นอย่างนี้เลยเนาะ แล้วก็ยุคนี้นะมันตั้งซักได้นะคะ ตั้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะ ของป้าก็เอาไปเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเนาะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ต้องหากะละมังหาแป้งอะไรเนาะ สมัยเรายุยุคนั้นนะคะ ใครทันบ้างนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วป้าก็ต้องคุมไว้ก่อนนะคะ เพราะฝุ่นมันเยอะนะคะ เครื่องซักผ้าเนาะ แดดนะมาหน้าบ้านเราพอดีนะคะ เพื่อนจ๋าสบายเลยนะคะ แดดเขาย้ายฝั่งนะคะ บ้านป้าจะเป็นบ้านแฝดนะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำงานในบ้านแล้วจ้า <laughs> มากวาดบ้านนะคะ เพื่อนจ๋า บ้านนี้ก็กวาดทุกวันนะ บางทีก็เช้าเย็นนะคะ บางทีเห็นอะไรก็รีบจับไม้กวาดมานะคะ อันนี้ก็คือเหมือนเป็นโรคจิตนิดๆนะ คนที่เป็นแม่บ้านน่าจะเหมือนกันนะป้าว่านะ <laughs> ลุงก็ขยันซื้อที่ถูบ้านมาให้ใหม่นะ ป้าก็เลยเออลองดูนะคะ ลุงบอกว่าฉีดปุ่มนะ กดตรงนี้นะ เอาน้ำใส่อย่างนี้นะคะ เออ อันนี้คือรางวัลของแม่บ้านจ้า